สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ M Gaming ในวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในเกม Argo's Choice ทางเลือกของ Argo ในตอนที่สี่กันแล้วนะครับ ก็จากตอนตอนที่แล้วเนี่ยเราทำการย้อนอดีตเนาะในเมื่อตอนที่เรานั้นไล่ล่ากับคนที่ชื่อว่ากีสซึ่งกีสเนี่ยเป็นคนที่แสบอยู่พอตัวครับ ก็ตามชื่อไพ่ก็คือตัวตลกนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันต่อเลยนะครับว่าเหตุการณ์มันจะย้อนไปยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ let's go มา เวลา สิบโมงนะครับ ถ้าอย่างนั้นก็ได้โปรดด้วยเถอะ คุณไปปรากฏตัวสแกนให้พวกเขาเห็นว่าคุณเป็นใครแค่นี้ไม่ได้เหรอ จะยิ่งดีถ้าคุณไปถ้าคุณไปจ้องไปทำหน้าที่บึ้งตึงใส่พวกเขา ก็จะได้ไม่ต้องสู้กัน แล้วจบเรื่องนี้ไปอย่างเงียบๆ เอ่อ อ่าฉันต้องไปวุ่นวายกับอะไรแบบนี้ด้วยเหรอ ก็ไม่เชิงแต่ถ้าคุณยอมไปสักหน่อยปัญหาก็ได้จะปัญหาจะได้จบในนี้สักทีไงปัญหาอืมเขาต้องการให้ฉันไปจัดการปัญหาในการทะเลาะกันในละแวกบ้านเขาเหรอ ฉันไม่คิดว่ากีดไม่คิดว่ากีดไม่เข้าใจว่างานของฉันคือทำอะไรอ้ายกีดเข้าใจนายเข้าใจหรือเปล่าว่าเราทำอะไรอ่ะ คุณเป็นคุณเป็นนักขายปัญหาที่ทำงานที่ทำงานอันตราย ได้ได้งั้นผมยอมจ่ายให้คุณเพื่อมาทำงานเหมือนกับว่าเป็นผู้ว่าจ้างมาร้องอย่างความเป็นทางการอย่างร้องขออย่างเป็นทางการ ผมไม่รู้ว่าคุณมีปัญหาหรือมโนคำแค่ไหน แต่สุดท้ายแล้วคุณก็ได้รับเงินจากการทำงานของคุณ เขาพูดถูกนะ เขาเป็นคนปกเปียกแต่เขาก็มีประเด็นนี่ แค่นี้พอไหมนะ เออก็ก็ได้ ฉันจะรับงานนี้เป็นคำเป็นคำร้องอย่างเป็นทางการ มีเงินไม่พอ อยากให้ นายอยากให้ฉันจับงานนี้จริงๆเหรอ ผมได้ตัดสินใจแล้ว โปรดจัดการให้แก๊งที่มีชื่อกับเด็ก กับเด็ก เอ่อ กับเด็กว่าแปดไม้นั่น ไม่ ไม่เข้ามามั่วสุมในแถวสนามเด็กเล่นในละแวกนั้นอีกต่อไป ได้ เย้ เขารับงานแล้ว ทีนี้เราต้องทำไงต่อนะ อันดับแรกเราต้อง ฉันต้องดูก่อนว่ามีใครอยู่ในแก๊งบ้าง ส่วนผมต้อง ต้องหาทางรวมพวกเขาเอาไว้ในที่เดียวกันให้ได้ ผมจะติดต่อไปหาพวกเขาและหาทางให้พวกเขามารวมกันในอาณาเขตนั่น งั้นผมจะไปจัดการเลยนะ เออโยกกัสเปิดหน้าต่างแล้วกระโดดหายไปทันที เฮ้ย โอ้ นะครับ เอาละ คือแบบว่า เอ่อ กีสจ้างเรานะครับ ในการที่อะไรนะ กีสโดนวัยรุ่นสี่คนรุมล้อมเอาไว้ แม่ เมื่อเช้านี้ไอ้หนูมันด่าพ่อล่อแม่เราในโซเชียลแล้วเว้ย เว้ยเลย เราต้องเคารพพ่อแม่ แม่เราพอกันเลย ฉันน่ะไม่สนเลย เฮ้ย มันบอกว่ามันจะแนะนำสาวๆ เอามาช่วยเช็ดตูดให้ฉันน่ะ อ่ะ เล่นแรงไปเปล่าวะ ไอ้หนู แล้วแกจะมาบอกว่าฉันน่ะไม่มีผมเลยนอก เลยออก เออ เลยนอกจากด้านบนหน้าอกและหน้าแข้งอ่ะ แต่อย่างไรก็เถอะ อาโก้ไปอยู่ไหนกัน เขา เขาบอกว่ามาแน่ๆ ว่าเขาเฝ้ามู เขาเฝ้า เขาจะเฝ้ามองดูจากห่างๆ หวังว่ากีสเนี่ยจะจัดการเรื่องนี้ได้ตัวเองนะ แต่เรื่องมันเริ่มซีเรียสขึ้นละ ซ่อนตัวมองกีสเผชิญหน้ากับพวกอันธพาลมา เตรียมตัวละ คงต้องเริ่มงานสักที อาโก้เดินตรงไปในยังตำแหน่งที่กีสถูกจับตัวไว้ เฮ้ย พอได้แล้วออกไปจากที่นี่ซะ และฉันจะยอมปล่อยไป ว่าไงนะ เฮ้ย นายไม่ใช่ตำรวจด้วยซ้ำไปให้พ้นเลย อาโก้ ทำไมปล่อยให้รอนานแบบนี้ รอให้แห่สามโมงแห่งความเที่ยงธรรมมาแล้วไง เฮ้ย คุณครับ ไม่เห็นปืนเหรอ อยากตายงั้นเหรอ ทำเรื่องไปหาอาโก้ นี่ไง เฮ้อ อะอะไร นี่มันอะไรกันนะ อาก ไว้ชีวิตด้วย อาโก้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน คุณไม่จำเป็นต้อง โอ้ โอ้ ไม่นะ เอา กิส ฉันไม่อาจเพิกเฉย กับเพื่อนร่วมทีมที่บาดเจ็บได้นะ ผม ผม ผมไม่ต้องการให้มันเป็นแบบนี้นี่ ผมแค่อยากให้คุณไปทำให้พวกเขากลัว โอ้ย จะให้ฉันอยู่เฉยๆและดูคนของฉันถูกยิงต่อหน้างั้นเหรอ พอผมเข้าใจ ผมคงดูเหมือนกำลังจะถูกฆ่าจากที่ไกลนั่น มันเป็นความผิดผมเอง กิดรับปืนนี้ไป มีศพดูรอบนี้ และและคนเดียวที่มีจงใจในการฆ่าหรือนายที่ถูกซ้อม ผมเข้าใจสถานการณ์ในตอนนี้นะ ทีนี้เนี่ย ฉันจะให้ ฉันจะให้งานไปทำ ให้นายงานไปทำ ทีนี้เนี่ย เก็บกวาดให้เรียบร้อยซะ และ คิดทบทวนเรื่องงาน ที่เราทำดูอีกครั้ง อาโก้เดินจากไปก่อนที่หายไปในตอก มันไม่รู้จริงเหรอว่าว่าอาโก้เป็นนักฆ่าไอ้เหี้ย อาโก้เป็นนักฆ่า เออ มันไม่ใช่วุ้นร้องขออะไรหรอก มันเป็นฉากบางหน้า เออ เป็นงานที่เลวร้ายมากเลยอ่ะ นี่ไม่หนักเกินไปสำหรับคุณเหรอ มันเป็นความผิดของผมเองแหละ เฮ้ย เขายอมรับในสิ่ง เขายอมรับอย่างสงบเลยนะ อาโก้ คุณจำเป็นต้องทำงานแบบนี้ด้วยเหรอ อืม ฉันไม่ใช่คนที่เหมาะกับงานนี้ เอ่อ อืม อ่ามันเป็นสิ่งที่คนแบบฉันเนี่ย ต้องจำจำต้องยึดถือตาม นี่มันเป็นสาเหตุที่ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับพลเรือน เดือนอกจากงานของฉันขออภัยเสียง รบกวนด้วยนะครับ แต่ครั้งนี้พลเรือนเข้ามายุ่งกับงานของฉัน การกระทำของคุณ คุณจัดว่าชอบธรรม เพราะพวกเขาควักมีดกับปืนออกมาสินะ ถูกต้องแล้วล่ะ อาอาโก้บอกให้แยกเรื่องงานออกจากชีวิตส่วนตัว แต่ผมเอาชีวิตส่วนตัวเข้ามาในงาน หลังจากเธอ หลังจากเจออะไรแบบนั้นมาแล้ว ผมก็ไม่อาจ จะเป็นเด็กไม่รู้ภาษาต่อไปได้อีกแล้ว ต้องขอพรสักเล็กน้อย ทำให้ผู้คนทั้งสี่คนมีความสุข บาร์เทนเดอร์ รินลงเครื่องดื่มทั้งสี่แก้ว ขอบคุณ เข้าใจแล้วว่าทำไมอาโก้ถึงมาที่บาร์นี้ กิฟหยิบแก้วหนึ่งใบ จากบาร์เทนเดอร์รินให้ไป ดื่มช้าๆ คิดถึงเพื่อนร่วมงานของคุณแต่ละคน โอ้ มันตาน่า บุหรี่ เฮ้ย มัน มันชื่อมารีบูไม่ใช่เหรอวะ เออ มา มารีบูหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละ มาตา บาตาน่าเฉยเลย อะไรสักอย่างนึง อ่าน อ่านไม่ทัน อ๋อ พอมาคิดดูแล้ว คุณเล่าเรื่องลับๆให้ฉันฟังเยอะเลยนะอาโก้ ถ้างั้น ฉันจะขอถามหนึ่งคำ อ่า ฉันขอถามคำถามที่อาจจะเสียมารยาทหน่อยได้ไหม อืม ตอนนี้อ่ะฉันเกิดอยากใจกว้างขึ้นมา โอเค นี่คือคำถามของฉันนะ มีอะไร มีงานอะไรไหมที่เลวร้ายมากสำหรับคุณ แม้แต่จากมาตรฐานของคุณเอง โอ้ยมีหลายงานที่เป็นแบบนั้นน่ะ เพราะมันเป็นงานของเพราะงานของฉันมันสกปรก งั้นฉันขอ ฉันคงต้องขอถามคุณอีกครั้งหนึ่ง คุณมีงานอะไรที่สกปรกมากๆจนทำให้คุณที่ทำให้คุณคิดในใจว่าคุณไม่น่ารับงานนี้เลยไหม ฉันจะว่ายังไงดีอ่ะ บางคดีมันอาจจะดูเลวร้ายกว่าคดีอื่น แม้ว่าจะเป็นอาชญากรรมแบบเดียวกันก็ตาม เข้าใจว่าคุณหมายความว่าอะไร ปล้นเงินครับ เอ่อ เมื่อคุณอยู่ในแก๊ง คุณก็ต้องพบกับเรื่องแบบนี้มาบ้างในบางครั้ง แม้แต่กองทัพเองก็ยังมี สิ่งที่ฉันคิดว่าสกปรกจริงๆ คือ คือการทำงานที่สกปรกไม่โดยไม่ตระหนักว่างานนั้นน่ะ มันจะสกปรก ฉัน งาน งานที่ฉันทำเนี่ย มันก็เป็นแบบนั้นแหละ โอเค ก็ พอ โอเค ชัปเตอร์ถัดไปเป็นทุบตีล่อนะครับผม แต่ว่าพอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกม Argo Choice ทางเลือกของ Argo ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในตอนหน้า สำหรับคลิปนี้ See you again ครับผม